สวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับหนุ่มๆเราสามสหายนะครับ ก็เรียกว่าสามใบเถาแต่นี่เป็นสามใบเท่านะฮะเป็นเจ้าของสวนแก้วกานต์ครับคุณกพลครับคนที่หนึ่งครับคุณกพลครับ
ครับสวัสดีครับ
พลครับไปนะครับ เจ้าของสวนนะครับ
วันนี้
แล้วก็ ท่านหนึ่งอาจารย์วิทย์ครับกูรูของเรานะครับที่
สวัสดีครับ
ดูแลการเกษตรดูแลเมลอนอย่างดีเลยฮะถือว่าสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยครับในหนึ่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ผมอาจารย์ยอดนะครับวันนี้นะเราจะมา พิสูจน์กันว่าโอเคเมลอนที่เราคิดว่ามันไม่น่าจะหวานแล้วก็เมลอนที่มันอาจจะเป็นเกรด B ของเราเนี่ยดูซิว่าลูกเล็กเนี่ยแล้วก็แก่จนแตกเนี่ยเราดูซิว่ามันจะมีความหวานสักเท่าไหร่ เมลอนนี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่อาจารย์วิทย์ลองวัดน้ำหนักหน่อยได้ไหม ครับ
น่าจะอยู่ประมาณโลนะ
โล 6นะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงนะโลครึ่งไหมน่าจะได้นะ
โลสองโลหนึ่งโลสอง
ลองดูครับลองดูครับ
นั่ง
ว่าในโล4นะ
โลห้าพอดีเลย
โล5นะเนี่ยดูด้วยลูกเล็กๆเนี่ยโล5แสดงว่าน้ำหนักของเมลอนนี่คือเนื้อในนี่แน่นมาก
แน่นแน่นแน่น
แน่นมากนะการเรียนนี่แน่นมากนะครับ
แน่นมาก
แน่นมากเดือนแน่น
แน่นมากนะฮะสวยมากนะครับ
อุ้ยลูกนี่โลห้าเลยเหรอ
ใช่ไหมดูเนี่ยลูกไม่น่าเชื่อเลยนะถ้าที่อื่นผมว่าไม่น่าถึงนะโอเคทีนี้เรามาดูว่า
ผมว่าอยู่ประมาณโล
เมลอนออร์แกนิกที่เรา ตั้งใจที่จะทำเนี่ยโอเคดูว่า ความหวานจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวให้กับคุณกำพล ลองเช็คดูนะครับนะเราจะผ่ากินจากต้นเลยครับสดๆเลยนะ
ครับอันนี้ที่เราจะ มาดูกันว่า เราจะลองทดสอบผ่าจากต้นเลยครับนี่ฮะจากลำต้นนี่ขึ้นเลยนะครับนี่ฮะ เรามาจากนี่เราลองทดสอบดูอันนี้มันเป็นตกเกรดนะมันอาจจะมีแตกบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราจะเอามาทดสอบดูว่าความหวานเท่าไหร่เดี๋ยวให้อาจารย์วิทย์
จะวิพาเลยครับผมประเดิมเลยครับ
อันนี้เราผ่าจาก
โอ้
โอ้โหแตก
ลั่นเปี้ยเลย
ลั่นเลย
ลั่นโป๊ะเลย
โอ้ลั่นครับไม่น่าเชื่อครับโอ้เวลา18 88ด้วย
โอ้ลั่นดันเปี้ยเลยอ่ะ
บางๆกัน อันนี้เราทำ ตามสเต็ปเราเลยครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่ากาเหลี่ยจะลั่น
โอ้โห
นี่ครับทดสอบ
อ้าว
โอ้เนื้อเขียวมาก
โอ้โหเนื้อหนา
สุดยอดนะสุดยอดคือเห็น green เห็น horizon เลยไหมฮะเห็น horizon เห็นขอบฟ้าเลยไหมครับน่าสังเกตด้วยครับนะเมลอนที่ดีนะครับคือเนื้อมันจะต้องเป็นขอบฟ้าหมายถึงว่าขอบเป็นขอบของฟ้าไม่ใช่ horizon คือเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหม สวยอุ้ยหอมมาก
หอมอยู่แล้วหอม
หอม หอมมากเลยครับ อู้หอมมากเลยฮะ หอมเว้ยหอมเมลอนจังเลย หอมมากเลย หอมจริงๆโอ้โหสุดยอด
อาจารย์วิทย์นั่นนะฮะเดี๋ยวลองทดสอบ
เดี๋ยวจะทดสอบ
เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยครับ
โอ้กลิ่นหอมฟุ้งทั้งโรงเลยเนี่ย หอมมากเลยจากดอกไม้เลยอ่ะ โอ้โหจะใส่
ชิมเลยชิมเลย
14 บิกครึ่งครับ
เดี๋ยววัดนะไม่เชื่อต้องวัดครับ
14 บิกครึ่งครับ
เดี๋ยวลองวัดดู
คือไส้มันจะไม่หวานเท่าเนื้อ
ใช่ใช่
นะไส้ไม่หวานเท่าเนื้อ
นี่
โอ้หอมมาก สิ่งที่ได้ที่แรกนี่คือ อาจารย์เวเอาชิ้นลิ้มให้ผมชิมก่อน ให้เอาถ่ายพี่กำพลชิมก่อน เป็นไงฮะบอกดูถึงรสชาติหน่อย พี่กำพลชิมก่อนพี่ไม่เอาเลยไม่เป็นไรพี่กำพลชิ้นไหนฮะ
พี่ลองเอาชิ้นไหน พี่ลองชิ้นล่างนี่ เย่เย่
ได้ เยอะกว่าเพื่อนั
ฟ นก็จะไม่ค่อยจะเหลือนะ
เออ
อันนี้ครับ
เอาบอกความรู้สึกนะฮะ
อันนี้นะเดี๋ยวผมต้องลองชิมครับความฉ่ำนี่ไม่ต้องพูดถึง
เราชิมมาสามคนชิมมาอาจจะมีชิ้นหนึ่งผมชิ้นหนึ่ง
ความฉ่ำไม่ต้องพูดถึงทดลองครับ
เดี๋ยวให้ตากล้อง
โอ้โห
ให้ตากล้องชิม
แต่กล้องชิมหน่อยว่าเป็นไง
บอกตรงนะครับ
ชิ้นไม่วัดอ่ะชิ้นวัด
สุดๆคือ
เนี่ยเอาชิ้นนี้วัด
เป็นโรงเรือนแรกของสวนแก้วกานต์แล้วผม เพิ่งมาปลูกเมลอนเป็นครั้งแรกแล้วก็ชิมแบบเนี้ย
โอ้โห หวาน
ครับ
จากโรงเรือนเนี่ย สุดๆครับผมยอมรับว่าสุดๆผมไม่ได้ชมตัวเองนะฉ่ำหวาน
หวานหวาน
อย่างนี้
อืม
คนทำคนปลูกนี่แบบน้ำตาไหลเลยล่ะขอเบ้าเลยว่า สุดยอดครับ
14 บิครึ่งครับ
ต้องลองดูครับ
ว่ามืออาจารย์วิเข็มว่ะ
บวกเค็มไปด้วยป่ะ
14 บิครึ่ง
แต่เนื้อได้แน่นอน
เนื้อแน่นอนเนื้อ
ฟินมากอะฟินมากฟินน้ำตาคอเบ้าเลยฟิน
อร่อย
อร่อย
แต่ถ้าบ่มนี่ก็โอเคแหละนะ
คนจองแล้วอ่ะ
เนี่ยวันนี้มีสาวๆเจ้าของสวนมาชิมถึงสวนเลยนะครับ
เอาให้พี่แมม
นะ เดี๋ยวดูแบบว่าโอเคหวานแค่นี้โอเคไหม
นี่ยังไม่ตัดสายสะดือเลยนะ
หวาน
หอมมาก
วันนั้นกับวันนี้หวานแค่หวานก็กัน อะไรหวานกว่า
หวานกรอบ
ที่วันนั้นกับวันนี้อะไรหวานกัน
เอาละ
หอม หวานพอๆกันอ่ะ
นะหอม หอมหอมมากเลยจะหอมมาก
อืม หอม
เหมือนเดิม
ครับอันนี้ไม่บ่มนะนี่ไม่บ่มฮะอันนี้บ่มต้นนะครับ
เนื้ออร่อยเลยล่ะ อืม
โอ้ย
12 บิก
12 บิตใช่ไหม
ครับ กำลังหวาน
ได้ครับเขาดู ทำไม
มีอะไรล่ะ ตัดไปหมดแล้ว
อ๋อได้อยู่
ได้อยู่